สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าจากปากหลุม เรื่องราวของตอนนี้ จะเป็นเรื่องของชายนิรนาม ที่ศพถูกสะกดดวงวิญญาณเอาไว้ แต่ก่อนจะรับชมรับฟังเรื่องราว ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขึ้นชื่อว่าบ้านร้างคงไม่มีใครอยากจะเดินผ่าน หรือเข้าไปเที่ยวเล่น เพราะโดยมาก บ้านร้าง มักมีประวัติที่ทำให้ใครหลายๆคนถึงกับขนหัวลุก ลุงทศ แกเป็นคนเก็บของเก่าขาย แกเดินวันหนึ่งหลายกิโล และทุกครั้งที่แกต้องเดินไปเก็บของเก่า แกจะต้องเดินผ่านบ้านร้างหลังนี้ อยู่เป็นประจำเช่นเดียวกับวันนี้ โดยปกติ ลุงทศมักจะออกไปหาของเก่าในช่วงเช้าตรู่ พอสายๆหน่อย แกก็จะเข้ามาพักที่บ้านของแก และจะออกไปอีกที เวลาแดดร่มใกล้ค่ำ ด้วยสังขารที่ร่วงโรยไปตามเวลา ครั้นจะหักโหมทำงานหาของเก่าตลอดทั้งวันเหมือนเมื่อก่อน ก็คงจะไม่ได้ ตกเย็นวันหนึ่ง แกเข็นรถซาเล้งบรรทุกของเก่าเต็มคันรถ ขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดี ค่อยๆเดินไปอย่างใจเย็น ขวดน้ำเจ้ากรรม ดันพากันหล่นออกมาจากรถ คงเป็นเพราะแกอัดแน่นเข้าไป มันถึงหล่นลงมากันเกลื่อนพื้นถนน เดินเก็บจะก้มจะเงยทีสุดแสนจะลำบาก มือใครคนหนึ่งยื่นขวดมาให้ขวดแล้วขวดเล่าจนครบ ลุงแกก็ก้มหน้าก้มตาเก็บของตามองแต่ที่พื้น คิดในใจว่าโชคดีเจอคนใจดีช่วยเก็บให้ แต่พอจะเงยหน้าขอบคุณ ใครคนนั้นก็หายไปซะแล้ว วันต่อมา วันนี้แกก็กลับบ้านค่ำอีกเช่นเคย ต้องผ่านบ้านร้างอีกแล้วสายตาเหลือบมองไปยังบ้านร้าง ภายในบ้านเหมือนมีไฟดวงเล็กๆที่อยู่กลางตัวบ้านเปิดอยู่ เหมือนมีใครสักคนเดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้าน สงสัยจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่มามั่วสุมกัน ลุงทศกำลังจะเดินผ่านหน้าบ้านร้าง สายลมพัดมาประทะร่างใบไม้แห้งที่อยู่บนพื้นปลิวว่อน ลุงครับช่วยผมด้วยเสียงใครสักคนที่ดังมากับสายลมลุงครับช่วยผมด้วยเสียงใครกันนะอย่ามาล้อเล่นกับข้าแบบนี้ลุงทศพูดขึ้นเสียงดังพลันขวดน้ำหล่นลงที่พื้นขวดกลิ้งตามแรงลมลุงทศรีบเดินมาเก็บด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นใจกับสิ่งที่ได้ยินและกำลังจะได้เจอนี่ครับลุงขวดของลุงเออขอบใจมากเงยหน้าขึ้นมาก็เหมือนเช่นเคยคือไม่เจอใครลุงทศพูดขึ้นเสียงดังเอ็งเป็นใครอยากให้ลุงช่วยอะไรเอ็งอยู่ในนั้นหรอเอ็งอยู่ในบ้านร้างใช่ไหมพลันสายลมกับเสียงก็หยุดชะงักเหลือเพียงความว่างเปล่าลุงทศตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจโดยแจ้งว่าพบเห็นเด็กวัยรุ่นอยู่ภายในบ้านร้างอาจจะเข้าไปทำเรื่องผิดกฎหมายหรือร่วมกันเสพยาเสพติดก็เป็นได้ทางคุณตำรวจจึงเข้ามาดูยังที่เกิดเหตุบ้านร้างหลังนั้นบ้านชั้นเดียวที่ถูกปล่อยรกร้างมานานหลายปีมีต้นหญ้าและต้นไม้ขึ้นรกร้างตัวบ้านไม่มีประตูและหน้าต่างเมื่อเดินมายังภายในห้องนอนพบศพผู้ชายสภาพศพเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งบ้านสภาพศพนอนตะแคงพิงผนังบ้านซึ่งมีคราบเลือดจำนวนมากเปรอะเปื้อนบริเวณปลายเท้ามีผ้าห่มเก่าหนึ่งผืนไม่ไกลจากศพนักพบขวดน้ำเปล่าและขวดเหล้าขาวโดยขวดน้ำและเหล้าขาวถูกเปิดออกมีน้ำหายไปเพียงเล็กน้อยนอกจากนี้ยังพบแก้วพลาสติกใส่ดินใช้ปักธูปเทียนและใกล้กันยังพบธูปที่เหลืออยู่หนึ่งกำพร้อมกับไฟแช็กที่ยังดูใหม่ที่ศพมีร่องรอยบาดแผลถูกมีดแทงและกรีดบริเวณชายโครงยาวลงมาส่วนที่ท้องมีรอยคล้ายกระสุนปืนหนึ่งรอยนี่คือสิ่งที่เองต้องการบอกลุงใช่ไหมร่างของเองถูกสะกดวิญญาณไว้ภายในบ้านร้างทำให้เองไม่สามารถไปไหนได้ลุงช่วยเองได้เท่านี้นะจากนี้ก็สุดแล้วแต่บุญกรรมจะนำพาเองไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วพบกันสวัสดี